That's good. That's good. Yeah, that's good. I can count.
For him to
Yeah. Paul, let me help you. Yeah. See? Good job. Can I take this?
It's
It's
water.
Okay.
Yeah, and the spare of
The mask. Okay. Thank you. Okay, let me put this here for you, Paul.
อุ้ยเสือเสือตายพอดีน้องพอ
And then I'll be take it out. Oh, you got 刨土. Do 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 do. Yeah.
เริ่มก็สนุกละ
So he doesn't have any allergies?
No.
No allergies.
No.
Okay. And then he can eat by himself?
No.
Okay.
กินได้นะ กินได้
กินได้ Are you hungry? Are you hungry?
เป็นไง รู้สึกไง
อร่อยไหมอู้กูด อยู่บ้านไม่ได้กิน
I think it's okay. Okay, that's okay.
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
Can I give you some breakfast?
อ๋อโทรหาคุณแม่ใช่ไหมคะค่ะค่ะ
มันได้แล้ว
Can I give you some breakfast?
โอ้กูดกูดแล้วแบ่งให้เพื่อนด้วย แบ่งให้เพื่อนด้วย อันนี้ผักกาดลูกอ่ะ
啊，谢谢，开玩笑，谢谢。
โอ้ แบ่งกันเนาะแบ่งกันเนื้อกินด้วย
哎，不行，好土在这里。
ผักลูก อันนี้เขาเรียกว่าถั่วนี่แหละถั่ว น้ำพอถั่ว ถั่ว อันนี้แตงกวานะลูก อันนี้แตงกวา อันนี้ถั่ว
กินได้
ใช่
ลองกินไหม
ฮะ อะไรนะลูกป้าคิดลองกินไหม
ปาก
อ่ะอืมกินได้กินปลอมๆลูกกินปลอมๆก็ได้ เอาไว้ให้น้องพอ เอาไว้ให้น้องพอเล่น หอมดูแค่หอมดู โอเค ใจเย็นๆลูก
ฟินครับฟินฟิน
ปริน
ฟิน
ปรินนี่พอค่ะ
พออายุเท่ากันแล้วครับ ฟินทำไมล่ะลูก
พอพอเดี๋ยวใจเย็นๆลูก เดี๋ยวเพื่อนเล่นด้วยใจเย็นๆนะคะนะ
ของฟิน
นะเดี๋ยวเล่นด้วยกันทั้งวันเลยลูกนะ น้องน่ารักเนี่ย สวัสดีครับ
I know. If someone grabs her, I'm ready to leave.
อ๋อให้ป้าเหรออ๋อให้ป้าด้วยให้ป้าด้วยนี่ชวนเพื่อนดึงมือดึงมือ
Kevin, Paul. This is Paul. Yes. Yeah. Oh, here, you want to just here. This is the.
Wow, we can make music from this one too.
Boom, see, boom, see, boom, see, boom, boom, see, boom, boom,
อ๋อ
boom,
พอ
boom, see, boom, see, boom, boom, see, boom, see, boom,
มาเร็ว
boom, see, boom. He's also a new boy.
ว้าวลองเคาะดิลูกเคาะเคาะ
But his mom
น้องพอเคาะ
drops and go, drops and go. He settles back.
มีเสียงมีเสียงน้องพอลองเคาะดู
Why? Because his mom never
ให้ป้าเหรอลูกอ๋อให้
She just, this is his second.
teacher ให้ป้า
This is the
thank you
elder one is also with us in the Purple Elephant.
ขอบคุณ ครับ
So this is her second boy. So
เอาถาม teacher ที่อะไรลูกถาม teacher ดูอะไรถามคุณครูที่อะไร
Because he knows
อะไรครับ
come in and take
อ๋อพี่เอามาให้นี่ไงทำกับข้าวนี่นี่นี่พี่เขาทำกับข้าวไปดูเร็วลูกนู่นนู่นนู่นผักผักผักอยู่นี่น้ำพ่อผักอยู่นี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 ่ผักผักทำกับข้าวทำกับข้าวนี่นี่เอามีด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 ลูกเอาหั่นผักหั่นผักหั่นผักใส่นี่เร็วนะโอเคนี่เอานี้ลูกอันนี้อ่ะแบ่งกันแบ่งกันอ่ะป้าให้ป้าให้อ่ะหั่นผักหั่นผักกันแล้วโอ้ทำกับข้าวทำกับข้าวอันนี้นี่ของพ่อนี่ของพ่อนี่ของพ่อเอานั่ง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 ก่อนนั่งก่อน sit down พอครับนั่งก่อนลูกอ๋อหอมด้วยสวัสดีค่ะเก็บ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 ไข่หน่อยไข่ตกครับเก็บมาให้เพื่อนหน่อย
你看在玩火车，你记得吗？你昨天跟他们一起玩火车，对不对？还有什么？
นั่งนี่ไว้
绵绵绵绵绵绵。
แบ่งกันนะครับใช่ไหมน้องนั่งตรงนี้ดีกว่านะครับนั่งกับป้าคิดเร็วหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรนะเพื่อนเขาชื่ออะไรอะพออ่ะไข่นี่ทำยังไงปอกไข่ปอกไข่ปอกไข่แล้วลูกมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้น้องพอชวนเพื่อนมาหั่นผักดีกว่า no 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 มาทางนี้ <laughs> ล้างมือเหรอลูกอ๋อน้องพอทำอาหารแล้วน้องพอล้างมือ
พี่เดี๋ยวข้างนอกอ่ะเขามีร้านต้นเครื่องอ่ะพี่เดินตรงไปเรื่อยๆมีต้นเครื่อง
They even have a car to drop her.
Sitting. I like the way that he is sitting. Thank you very much. I like the way that Natalie sitting. I like the way that Ede sitting. I like the way that Ari sitting. Oh, Ari. Ari sitting. Oh, you got me here. Kevin?
Yeah.
Okay, Chinta, come with Chinta. Alright, let's read the book. 你好，你好，你今天 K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  come back. And then Natalie, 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 please come sit down. You can do it. Come sit down. Come. Come, come, Paul, Paul, come. Paul, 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 come sit down, come sit down, come sit down. Paul, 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 come sit down. Thank you very much. Right? Alright, 我们唱。头在这里，头肩膀膝盖脚，膝盖脚，头肩膀膝盖脚，膝盖脚，眼睛耳朵嘴巴鼻子，头肩膀膝盖脚，膝盖脚，Kevin Kevin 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 please come 请坐，请坐。Natalie, come. Say thank you.
Thank you, thank you ลูก
Thank you.
ให้เพื่อนอัน หนึ่งให้เพื่อนอันหนึ่งให้เพื่อนสิไม่ได้ให้ป๊าป๊าให้เพื่อน
Thank you. 谢谢你。
ให้พออันหนึ่งให้พออันหนึ่ง
我帮忙好不好？给你帮忙，打开。你不要是吗？你要吗？不要，好。打开吗？打开，关起来，打开，关起来，打开，打开，打开。不可以在那里，跑跑，play 在这里，play stays at play。五，你看，你可以，斑马走呀，斑马走呀，斑马斑马走走走，对不对？你要洗手吗？哦，哦，哦，哦。你要玩吗？哦，哦，哦，贴贴卡，这里。
Sit down.
Come,
โอเค
everybody, come sit down, come sit down. No, come here, come here. You go there later. Okay. Everybody, come Sit down. Thank you very much. Everybody come sit down, come sit down, come sit down.
停停停停停停。
Good job, Paul. Good job.
ไม่เล่นไม่เล่น
我很好，我很好，我今天很好，我很好，我很好，谢谢你。
ออกมาแล้วลูก
手手手起来，快点手起来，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 快点手起来，手手手起来，快点手起来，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 快点手起来。那口音不可以，位置在这里。走呀走走走呀走呀走呀。
สนุกไหมครับลูก บอกคุณย่าหน่อย
คุณได้สนุก
<laughs> น่ารัก
เดี๋ยวให้ป้าดูสิ
เลย